ได้
ลอยกระทงกันครับ
กดยัง
กดแล้วดิ ไปไปลอยกระทง ไหนเทียน
เราจุดตั้งแต่ข้างบนอธิษฐานแล้วตัวเองก็ลงไปปล่อย
โอเค
จุดเลยไหม
จุดเลย
เดี๋ยวไม่ถูก
เดี๋ยวมันต้องไปทูบก่อน หัวเด็ก เดี๋ยวน้องขึ้นเอง อย่าเพิ่งเพิ่งดูดเดี๋ยวน้องขึ้นเองแป๊บนึงปล่อยเลยไปเลยปล่อยเลย ตึงยัง
เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะเข้าสู่การประกวดในรอบที่2กันเลยนะคะ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึง
ในรอบ แสดงความสามารถพิเศษนะคะท่านคณะกรรมการรอหรือยังคะ
เอาเลยปะเนี่ย
พร้อมเรียบร้อยครับ
หนึ่งสอง
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข 1ค่ะ
หนึ่งสอง ไปเลย
ถึงวันที่1เขาจัดเลย
มีนางงามชูป้าย
ไปแล้วนน
ด้วยข้างล่าง
ใช่ค่ะนางงามชูป้ายนะคะเดี๋ยวเราจะ
องลงองลงเลยนน
ไม่
ถ้าไม่ชู
ยัง
ตัวอย่าง
เหลือเวลา1 นาทีนะฮะ
เป็นไรสัตว์ดงๆเลย
เวลาก็รักษาคะแนน
ใช่ค่ะ
ออนซอนอีสานนะคะพบรับชมนะคะการแสดงนะคะในชุด ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดหมายเลข2ค่ะน้องเพชรดาพิมพะนะ
เป็น กับผู้แทนบ้านหนองโง่หมู่ที่2นะครับส่งเข้าประกวดนะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข3เลยค่ะนางสาวกัญญลักษณ์ภาระโขค่ะบ้านหนองกลางโคกหมู่ที่3นะคะ
พอดีเราสองคนกลับมาถึงร้านแล้วนะครับ อะไร ล็อก เอาเรียบร้อย นู่นสุดหล่อ ตอนนี้เรากำลังจะเปิดบ้าน ป่ะเข้าไปในบ้านกัน เข้ามาเราก็มาเจอลูกสาว มานี่ก่อน <coughs> เขาไปลอยกระทงมา ตัวเองไม่ได้ไปค่ะ หนูไม่ได้ไปกับพ่อ เขาไปลอยกระทงมาตัวเองไม่ได้ไปด้วย ไม่ได้ไปด้วย กินอะไร ไหนอยู่ไหนนม <coughs> นมอยู่ไหน นมหนูอยู่ไหน ไหนนม ไปบอกหมอแน่เร็วนมอยู่ไหนลูกมันอยู่ไหนวะไปลูก ไปอยู่ไหนแม่ไปแล้ว ไปดู
อยู่ไหน
เร็วเร็วเร็ว
ไหน อาจารย์มาอยู่ไหน
ไปเร็ว ไหน
โล
เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวก็จะกินหลายแท้
ไปแล้วครับ
ไม่ได้กินเยอะแค่แบบกินเยอะแล้วลูก
พอแล้ว
พอแล้ว
พอดีมาถึงแล้วก็นี่จะให้พาชมบ้าน จะพาชมบ้านดีโอ ดูป้าใช่ไง อันนี้ห้องน้ำเขาเลยห้องน้ำ อันนี้ที่นอนอาหาร นี่พวกนะ อันนี้ก็คือพนักงานเก็บกวาด <laughs> พนักงานป้อนข้าวป้อนนม
เราเป็นทาสเขา
แล้วก็พนักงานเก็บอึดีโอ <laughs> นี่ ดูบ้านเขา นั่นแม่อยากกินนมอีกแล้ว นมก็นมตาแพ้อย่างดี
นมแพะแพะ
ไป